สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เราปลูกต้นส้มโอทับทิมสยามไว้ต้นหนึ่ง ตอนนี้ต้นกำลังงามแตกใบอ่อนมาดีเลยค่ะ แต่ว่ามีแมลงมารบกวนกัดกินที่ใบเขาเต็มไปหมดเลยค่ะ ศัตรูของเขาก็จะเป็นพวก หนอนกัดกินใบและหนอนชอนใบค่ะ ก็จะคล้ายๆกับมะนาวเลยค่ะ เมื่อเขาแตกใบอ่อนมา ก็จะถูกกัดกินหมด ก็จะทำให้ต้นนั้นไม่โต ต้นเสื่อมโทรม เราจะมีวิธีดูแลและป้องกันอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ สิ่งแรกเลยที่เราจะใช้นั่นก็คือน้ำซาวข้าวจำนวน 1 ลิตร น้ำซาวข้าวก็จะช่วยบำรุงและฟื้นฟูต้นส้มโอจากหนอนมากัดกินให้กลับมาเขียวงามเช่นเดิมค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นสิ่งที่จะกำจัดแมลงเพลี้ยต่างๆ นั่นก็คือน้ำส้มควันไม้ค่ะ สามารถกำจัดหนอนแมลงเพลี้ยไม่ให้มารบกวนต้นส้มโอของเราค่ะ เราจะใช้จำนวน 2 ช้อน นอกจากเขาจะช่วยกำจัดแมลงแล้วก็ยังช่วยป้องกันเชื้อราในดิน แล้วก็ยังช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นส้มโอของเราอีกด้วยค่ะ และสุดท้ายเราจะเสริมประสิทธิภาพให้ กำจัดแมลงได้ดียิ่งขึ้น เราก็จะใส่น้ำยาล้างจานจำนวน 1 ช้อนชาค่ะ และเราก็จะคนๆให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ลงมาเติมในฟอกกี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปฉีดพ่นต้นส้มโอกันค่ะ แล้วเราก็นำมาฉีดพ่นที่ต้นส้มโอของเรากันเลยค่ะ ตรงไหนที่เราเห็นตัวหนอนเราก็จะเน้นเยอะๆหน่อยค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นให้ทั่วทรงพุ่มของต้นส้มโอของเรากันเลยค่ะ ถ้าเราปล่อยให้มีแมลงมารบกวนต้นส้มโอ ต้นเขาก็จะเสื่อมโทรม ต้นไม่โต ต้นแข็งแกร่ง และไม่ติดดอกไม่ออกผลค่ะ ช่วงแรกๆ เราควรฉีดพ่นทุก 3 วันค่ะ ถ้าแมลงน้อยลงเราก็ฉีดพ่นทุก 7 วันค่ะ นี่คือต้นอะโวคาโดค่ะ ศัตรูของเขาก็คือเพลี้ยขาวจะมาแอบซ่อนตามกลีบใบค่ะ เมื่อเราเห็นเราก็จะฉีดพ่นเน้นตรงที่มีเพลี้ยขาวมาเกาะ และมาดูดน้ำเลี้ยงค่ะ ถ้าพืชผลของเราไม่มีแมลงมารบกวน ต้นเขาก็จะงามและมีการแตกแขนงแตกใบอ่อนเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าปล่อยให้แมลงรบกวนต้นก็จะเสื่อมโทรมและไม่โตค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำฉีดไม้ผลที่บ้านกันดูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ